โอ้
สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
อ้าวสวัสดีจ้าเจอรี่
ครับ มีอะไรผิดปกติเหรอครับ
โอ้โหสิวอะสิมีสิวเต็มดั้งเลยแล้วนี่มันกำลังจะขึ้นที่แก้มเนี่ย
ปัญหาเดียวกับภรรยาผมเลยครับ
หืม
โชคดีครับภรรยาผมมีวิธีป้องกันครับ
ทำยังไงอะ
<laughs> ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าสิวว่าเกิดจากหลายสาเหตุครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการอุดตันการผลิตน้ำมันในผิวมากเกินไปหรือเกิดจากการเสียดสีครับ
อือฮึ อืม โอ้โหสงสัยนี่เกิดจากการเสียดสีแน่เลย
สาวๆที่สวมแว่นบางคนจึงอาจเกิดสิวจากการเสียดสีได้แต่ก็มีวิธีป้องกันได้ง่ายๆโดยการปรับแต่งทรงแว่นให้พอดีกับใบหน้าไม่แน่นหรือหลวมจนเกินไปก็จะช่วยลดการเสียดสีและลดการเกิดสิวลงได้ด้วยครับ และถ้าจะให้ดีนะครับเราควรจะทำความสะอาดแว่นของเราอยู่เป็นประจำครับเพื่อลดการสะสมของฝุ่นละอองเหงื่อไคลรวมถึงคราบสกปรกที่อาจจะติดอยู่ที่กรอบแว่นของเราด้วยครับ
อืม อืม โอ้ฟังแล้วเนี่ยนะพี่ก็ชักอยากที่จะ ไป ที่ร้านแว่นเนี่ยเพื่อที่จะไปปรับแต่งทรงแว่นแล้วล่ะอ๋อ
ได้เลยครับพี่สามารถไปรับบริการที่ร้านแว่นที่ได้มาตรฐานสาขาใกล้บ้านครับแถมยังฟรีด้วยไม่มีค่าบริการใดๆครับ
อืม ไป งั้นจะรออะไรอ่ะไปเลยดีกว่าเอออืม
ถูกต้องครับ <laughs> ของผมก็มีเหมือนกันเพื่อจะไปทำความสะอาดครับ
เออโอเคโอเค สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ